ฮุนเซนจากชาวนาสู่ผู้นำจอมเผด็จการแห่งเขมรจากสามัญชนอยากมีชื่อเทียบเท่ากษัตริย์แต่ไร้วาสนา ชะตาลิขิตไว้แค่สามัญชนแห่งดินแดนอารยธรรมต้องคำสาป เจ้าในการเมืองกัมพูชา เมื่อฮุนเซนไม่ใช่เจ้าแต่รัฐสั่งให้เรียกสมเด็จนำหน้านายก การใช้คำว่าสมเด็จในประเทศกัมพูชาปัจจุบัน คำว่าสมเด็จเป็นคำภาษาเขมรโบราณที่แผลงมาจากคำว่าเสด็จ ดังปรากฏหลักฐานการใช้มาตั้งแต่ศิลาจารึกของเขมรโบราณสมัยพระนคร โดยมีการใช้อักขรวิธีตามศิลาจารึกว่าสังตจะและสังเตจามีความหมายว่าพระนามศักดิ์สิทธิ์สำหรับกษัตริย์เทพเจ้านักบวช ในศิลาจารึกนครวัดสมัยหลังพระนครก็ปรากฏการใช้คำว่าสมเด็จเช่นเดียวกันเช่นในจารึก มีกล่าวการใช้คำว่าสมเด็จนำหน้าพระนามของกษัตริย์ในจารึกอิมาสามซึ่งกล่าวถึงสมเด็จพระชัยเชษฐาธิราชองค์การ และใช้นำหน้าพระนามของพระราชวงศานุวงศ์ชั้นสูงในกัมพูชาสมัยหลังพระนครยังนำคำว่าสมเด็จมาใช้นำหน้าสมณศักดิ์ของพระสงฆ์ผู้ใหญ่ นอกจากนี้นามบรรดาศักดิ์ขุนนางสำรับโทซึ่งเป็นข้าราชการฝ่ายพระมหาอุปโยราชของกัมพูชาในสมัยหลังพระนคร มีตำแหน่งเสนาบดีนายก ยศเป็นสมเด็จเจ้าพระยาหรือสมเด็จเจ้าพระยาแสดงให้เห็นว่าตำแหน่งสมเด็จได้มีการนำมาใช้กับตำแหน่งขุนนางชั้นสูงตั้งแต่ในกัมพูชาสมัยหลังพระนครด้วย การนำคำว่าสมเด็จมาใช้เป็นยศของขุนนางกัมพูชาสมัยหลังพระนครคล้ายคลึงกับการใช้คำว่าสมเด็จของกัมพูชาในปัจจุบัน นอกจากนี้ยังมีคำอธิบายในหนังสือ ประชุมลิขิตของออกยามหามนตรีจางวางกรมพระราชมนเทียนยึกนู ซึ่งพิมพ์เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม ว่าพระสงฆ์และคฤหัสถ์ซึ่งมีฐานันดรศักดิ์เป็นที่สมเด็จไม่ต้องใช้คำราชาศัพท์เสวยว่าบรรทม ต้องพูดตามคำธรรมดา ถ้าจะใช้คำราชาศัพท์ได้ก็ต่อเมื่อพระเจ้าแผ่นดินพระราชทานให้เปลี่ยนเป็นเสด็จ ด้วยเหตุดังกล่าวข้างต้นนี้ผู้นำของกัมพูชาในปัจจุบันจึงสามารถมีคำนำหน้านามบรรดาศักดิ์ว่าสมเด็จได้ทั้งที่เป็นสามัญชน รัฐบาลสั่งทุกสื่อต้องเรียกนายกว่าสมเด็จ เมื่อวันพฤหัสบดีที่ สิบสอง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า กระทรวงการสื่อสารกัมพูชาได้มีคำสั่งให้บรรดาสื่อมวลชนทั้งหมดต้องเรียกนายกรัฐมนตรี ฮุนเซนด้วยคำนำหน้าว่าสมเด็จทุกครั้งรวมถึงเจ้าหน้าที่รัฐบาลระดับสูงทุกคนที่ได้รับบรรดาศักดิ์ดังกล่าว ไม่เช่นนั้นอาจต้องเสียใบอนุญาต หากสื่อใดไม่ทำตามคำแนะนำของกระทรวงการสื่อสารในการใช้คำนำหน้าอย่างถูกต้อง เราจะไม่ต่อสัญญาหากสัญญาหมดลงโฟดโสวัน ผู้อำนวยการกรมสารนิเทศและการกระจายเสียงกระทรวงการสื่อสารกล่าว โสวัน ยังกล่าวว่าสื่อวิทยุท้องถิ่นจะไม่ได้รับอนุญาตให้ออกอากาศรายการจากผู้ผลิตที่ได้รับการอุดหนุนจากต่างชาติอย่าง Radio Free Asia อาร์ เอฟ เอ Voice of America วี โอ เอ หรือ Radio France International อาร์ เอฟ ไอ หากรายการเหล่านี้ไม่ยอมปรับตัวให้สอดคล้องกับกฎดังกล่าว ฝ่ายสายฟัน โฆษกคณะรัฐมนตรีอธิบายเหตุผลทางกฎหมายว่าคำนำหน้านี้เป็นคำที่พระราชทานลงมาจากพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งมีผลทางกฎหมาย เราเรียกว่าพระราชกฤษฎีกา เมื่อพวกคุณจะอ้างถึงบุคคลที่มีบรรดาศักดิ์ คุณก็ต้องเรียกด้วยคำนี้ มันเป็นกฎหมาย เพราะมันคือพระราชกฤษฎีกา คุณต้องเคารพด้วย